สวัสดีครับ บ่าวชัยภูมิ Official สวัสดีทุกๆคนครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันหยุดครับวันเสาร์นะครับเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปปีนเขาครับพี่น้องเห็นเขาข้างหลังไหมครับพูดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปปีนนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิถ่ายรูปลงมาครับว่าวิวข้างล่างจะเป็นแบบใดนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมน้องกันครับ โอ้เขาตรงนานะครับเนาะสิพากันไปปีนครับมื้อนี้ครับ นี่ก็คือบรรยากาศในแคมป์นะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเดินไหมครับ เดินไปประมาณ สองร้อยเมตรได้นะครับเนาะ นี่ครับสมาชิกเข้าครับ ไปกันห้าคนนะครับเนาะ ไปแม่ออกเดินทางแม่ ออกเดินทางได้ไป ไปครับเดินลอดถนนไปครับ เอารถขึ้นหลายแถวมือนี่ นะนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมน้องกันครับ ตอนนี้เราได้เดินมาถึงแล้วนะครับภูเขานะครับที่เราจะขึ้นนะครับนะตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถครับ นี่ครับเขาลูกนี้ครับที่เราจะปีนนะครับนะ ครับบรรยากาศครับ วันนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ครับโอเคอยู่ครับ ฟ้าครึมๆสลัวสลัวหน่อยหนึ่ง ธรรมชาติครับธรรมชาติบ้านเขานะครับนะ โอ้มีคนปีนอยู่ตอนนี้ ครับ เป็นเขาครับเที่ยวเขา เป็นทางขึ้นนะครับนะ ฮัลโหล ฝั่งนี้เป็นสวนย่อมครับ เดี๋ยวมา นั่งสักเมยกันครับอย่างมาไกลเติบครับสาม สามร้อยเมตรพุ่นละ นี่ก็มีห้องน้ำครับ อย่างนี้เป็นที่สวนหย่อมพักผ่อนครับนะ ปาร์ตี้ นี่ครับพาลูกพาเต่าเป็นมันนั่งสักเมยครับ ตัวนี้ต้นมะกอกมานี่ ครับสวนหย่อม นี่ครับวันหยุดพักผ่อนเขาจะมาพักผ่อนนี้ครับนั่งเล่นนะครับนะ พาลูกพาเต้ามานั่งเล่นครับปาร์ตี้ นี่ครับ นี่คือต้นมะกอกครับมะกอก ต้นโอลิฟ นี่ปาร์ตี้ครับ หมองพักผ่อนเขาอีหลีตัวนี้เนาะ นี่ครับเขาด้วยนี่นะครับเขาจะปีนขึ้นไปนะครับเนาะ นั่งพักกันครับเมย์ สักเมย์กันจากไหนครับ พักผ่อนสักนิดค่อยขึ้นครับ
ถ้าขายบ้านห้องก็วางล้านล้านกว่าเนี่ย
โอ้แพงเดือต้นอันนี้
โอ้ย
ต้นเป็นล้านหมดเด้อนี่บักต้นมะกอกโอลิฟนี่ ครับ ฮะ เออต้นมะกอกโอลิฟนี่ มาครับเตรียมพร้อมครับ หลังจากนั่งพักไป ยี่สิบนาทีนะครับ พร้อมขึ้นเขานี่ ไป สู้ๆไป <laughs> อยู่บ้านเขาขึ้นเขาชิตกูดวันนี้เขามาขึ้นเขาอิสราเอลวันนี้ เดินตามสีเด้อเขามีหมายสีเลย นี่ครับ มี เคยไปเที่ยวเขาชิตกูดร้อยบ้าน อันนี้ก็บ่ต่างกันดอก ครับ มันคือสั้นเดียด เป็น อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ
กินเบียร์
แค่เริ่มต้นเริ่มต้นเออ ใส่เกือบฉีดมาอีพอสิยางได้ เอาคือปวดขาเลยเขาต้องยางขึ้นใช่ไหม อายุ โอ้สูงนะพี่เนาะ ครับวิวด้านบนนะครับเนาะ นี่แค่เริ่มต้นครับ นี่ขึ้นมีครับคุณนะ เออ ไป <laughs> เอาฟาดตรงนี้ถอดแล้วไป เอาคือปวดขาเนี่ยบัดที่นี่ ตายเอา เอา ได้เศร้าหนาวได้เฮี้ยหนาวบัดนี้ โอ้บุญแหงสั้น อือ นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้ยอยากขึ้นมาแป๊บเดียวครับเศร้าเลย โอ้มีป้อมพักบ่ ป้อมปืนเท่าบ่ นี่ครับ ถ้าต้องยางไปทำตามไอ้ ลายสินเขานะครับเนาะ เขาแต้มสีนะครับ เดินไปตามสีนะครับเนาะ เด็กหน่อยครับ
เป็นหา เพราะมันเป็นน้ำมันกินเบียร์
เอาเป็นไง
พอพอห้องไปเร็ว
ว่าแต่อย่างมาพัดพอนาทีอยู่อย่างวะ โอ้ตาย
เป็นน้ำมันกินเบียร์
ยังมาไม่ถึงนาทีเลย ครับ โอ้เด็กหน่อยเขาก็จะยางได้เห็นป่ะนี่
เขาเรียนเฉยเหรอได้หน่อย
ปะล่ะ
ผู้ไอ้เขาห้องไหน
โอ้เห็นว่าทำยังเที่ยงคุณเขาขึ้นไปคุณอ่ะ คุณจะทำ เจะยังไม่โบกมือมาเองตอนนี้วันมาเข่งทางอยู่ ไป มาทำเมียมาทำเมีย
ถามผู้เฒ่าผู้เฒ่าเมื่อยแล้ว
มาทำเมียมาทำเมีย ใส่เกือบแต่เรียบร้อย เออวิวแบบโอ้เปิดทะเล
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
นี่เป็นทะเลครับ
ทะเลโจรสลัด
เดี๋ยวขึ้นไปให้งานคนนี้อีก
ขึ้นไปเครื่องสวยก็นี่อีก ไปต่อไปต่อ เขาเจ้าก็มาครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไปจุดพีคขึ้นไป มาทำไมจุดพีคเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอ้โห รั่วเลยวะ
ถ่าย TikTok เนี่ย
จุดสั้นเลยจุดสั้นเลย
ฉันจะออก
สั้นจริงๆเลยไหม
ใช่บ่ใช่ไหบ่
จะออกเดินทางไปตั้งไกล
เออไปด้วย
ภาษาเหรอตอนนี้
เอาขึ้นทางไหน ไปทางไหนมันไปไง พี่มาทางเปียมพี่ ห้ามมาสั้นพูด เป็นไงพูดออกไปขึ้นทางนั้นหรอไหม อันนี้หมองชมวิวอยู่อยากขึ้นไปอีก โอ้มันนี่คือสั้นเนี่ย เอาเข้าไป เบอร์สีของน้ำเด้อ นี่ครับ เดินตาม ตามสีนะครับเนาะ ฮึบ เอาบ่เอาทำบ่ ทำ ทำดิเกีย ไปเพื่อให้เขาทำไปชอบทำอ่ะ
ใครดูนะ